สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับไปในช่วงแลงค่ะ ของมื้อวันที่ 9 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่นางนะคะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงมื้อนี้นะคะ แม่นางมีมาฝาก 3 คู่ 3 หางเท่านั้นพี่น้องคะ แนวทางของแม่นางเดินมา 20 กว่างวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดินมา 20 กว่างวดแล้วมื้อนี้นะคะ แม่นางมีแนวทางมาฝาก 3 คู่ 3 หางเท่านั้น สำหรับข้ามโขงแลงนี้ค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้อง แนวทางของแม่นางนะคะ พี่น้องคะ ข้ามโขงแลงนี้ค่ะพี่น้องคะ สิได้มาเป็นตัวใด พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ
ลูกหลานเอ้ย ให้เป็นแนวทางซื่อๆ เด้อ มันเข้ามาดนละเด้
จ้า แม่นาง
เออ 76 กับ 43 กับ 45 เท่านั้นเด้
76 43 กับ 45 ติคะ
จ้า แม่น
เออ ค่ะ ค่ะ
บนล่างเด้อ
ได้เลยค่ะ
เท่านั้น มันเข้ามาดนละเด้อลูก
จักงวดละแม่
โอ้ย จักสิว่าจักงวดลูก 20 กว่าละเด้
โอ้ โอ้ ได้ ได้ ได้ค่ะ
จ้า บอกมันเป็นแนวทางนะลูกหลาน มันมีเท่านี้ละ บนล่างเลยเด้อ
ได้เลยค่ะแม่คะ
แล้วแต่เพิ่นสิกลับ ก็แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เอฟซี
ค่ะ
แม่ก็สิซื้อตัวนี้ละ
จ้า ได้ค่ะแม่คะ
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
อัน 03 กับอัน 74 บ่น้อยมันออก
แม่นค่ะ มันออก 7430 ค่ะ
แม่น มันก็ มันซ้นกันตัวนี้ล่ะ สามตัวเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดอีก สมมุติว่าอีกเล่มหนึ่งอยู่ ยังหวยไทยได้บ่ได้เฮ็ดเนี่ย
ได้ค่ะแม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ มื้อเนี่ย
จ้า
จ้า จ้า ขอบคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้อง แนวทางจากแม่นางเด้อค่ะพี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงพี่น้อง มื้อนี้แม่นางให้มาสามคู่สามหางเท่านั้น พี่น้องคะ ให้มาสามคู่สามหางเท่านั้นนะคะ เป็นบนเป็นล่าง ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างพี่น้อง มี 76 นะคะ 76 43 แล้วก็ 45 นะคะพี่น้องคะ 76 43 กับ 45 อย่าลืมกลับเอาไว้นำนะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ แนวทางจากแม่นางค่ะพี่น้องคะ ข้ามโขงแลงนี้พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากแม่นางเนาะค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ แม่นางแล้วก็ว่าแนวทางของเรานี่เดินมาหลายงวดแล้ว เดินมา 20 กว่างวดแล้ว ว่าซั่นพี่น้องคะ เดินมา 20 กว่างวดแล้วเนาะ มันก็โดนแล้วนะพี่น้องคะ เราอีกใจหนึ่งเราก็ย้านมันบ่เข้าพี่น้องคะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใด แม่นางเราก็เลยบอกนะคะ บอกไว้เนาะ หาเทื่อ จังใดพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยจัดกันแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยก็เป็นแนวทางฝากต้อนพี่น้องคือเก่านะคะพี่น้องคะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดซั้นนี่พี่น้องคะ แม่นางลาวคำนวณได้แบบนี้นะคะ ลาวก็บอกมาแบบนี้ แต่ว่าลาวก็วงเล็บไว้ว่ามันเดินมาหลายงวดแล้ว บ่รู้ว่าสิมาหรือว่ามันสิบ่มาจังใดก็บ่รู้คือกันเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องก็มีประมาณนี้ที่พี่น้องสำหรับแนวทางของแม่นางนะคะ ข้ามโขงแลงนี้นะคะ แต่ว่าแอดก็สิบอกให้ครบเวลาคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะ แอดก็ขอเวลาอีก หนึ่ง สอง อีก 6 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ อีก 6 นาทีนะคะพี่น้องคะ ขอเวลาอีก 6 นาทีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะ โอ้ย <laughs> 6 นาทีนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง กว่าสิ 6 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็แฮงเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งอีกต่างหากเด้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้ 2-3 นาทีนี่มันก็บ่ตรงกฎกติกามารยาทเพิ่นน่ะพี่น้อง อย่างน้อยอย่างต่ำสุดนี่คือ 8 นาทีเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะ หรือว่าอาจารย์ท่านใด เซียนท่านใดกำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ อยากมาแบ่งปันแนวทางฝากต้อนพี่น้องทางช่อง โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เลย ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ หรือว่าสิสะดวกแอดไอดีไลน์มาก็ได้นะคะพี่น้องคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ แนวทางทุกๆ อาจารย์เด้อค่ะพ่อพี่น้องคะ เอาพี่น้อง เบิ่งแล้วรวยก็มีสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ มีสองช่องทางนะคะ พี่น้องคะ มีสองช่องนะคะ ที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นเบิ่งแล้วรวย Channel นะคะ เบิ่งแล้วรวย Channel เนี่ย แอดสิลงเกี่ยวกับแนวทางเพื่อนบ้าน แนวทางข้ามโขงกับฮานอยนะคะพี่น้องคะ แล้วก็เบิ่งแล้วรวย 456 เนี่ย หลักๆ สิลงเกี่ยวกับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เลยแจ้งมาให้พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ หาเทื่อเพิ่นยังบ่ทันได้รู้นะคะพี่น้องคะ รบกวนพี่น้องกดติดตามไว้ทั้งสองช่องทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นเบิ่งแล้วรวย 456 นะคะ แล้วก็เบิ่งแล้วรวย Channel นะคะพี่น้องคะ แอดก็สิได้หาแนวทางดีๆ มาฝากนั่นล่ะพี่น้องคะ สิได้บ่พลาด แล้วก็ที่สำคัญเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ กดติดตามนะคะพี่น้องคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำเนาะค่ะพี่น้องคะ เวลาที่แอดลงคลิปไปเนี่ย ข้อดีของการกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็คือ ยามแอดลงคลิปไปเนาะ ทางระบบเพิ่นสิดันไปหาพี่น้องเด้พี่น้อง ดันไปหาพี่น้องก่อนหมู่เลยค่ะ สำหรับผู้ FC ที่เพิ่นกดกระดิ่งเอาไว้เนาะค่ะ แต่ว่า FC ที่กดติดตามซื่อๆ บางเทื่อระบบก็บ่ได้ดันไปหาพี่น้องนะพี่น้องคะ แอดย้านพี่น้องพลาด ย้านพี่น้องพลาดเนาะพี่น้องคะ ย้านพี่น้องพลาดกับแนวทางที่เบิ่งแล้วรวยหามาฝากนะคะพี่น้องคะ คือจั่งรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานี่ แนวทางของปู่ย่าเทวดาเข้าสามตัวตรงๆ เลยค่ะพี่น้องคะ 629 แนวทางของครูจันทรนะคะพี่น้องคะ นั่นล่ะพี่น้องคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้อง อีกเวลาอีกเท่าไหร่ล่ะพี่น้องคะ 4 นาที 5 นาที อีก 3 นาทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอเวลาอีก 3 นาทีเด้อค่ะพี่น้องคะ อีก 3 นาทีนะคะ โอ้ย 3 นาทีสำหรับคนเว้าบ่เก่งก็โดนอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งแล้วรวยนี่คิดยากโลดพี่น้องคะ คิดยากโลด โอ้ย เว้า 8 นาทีนี่ เบิ่งแล้วรวยกะอุกคือกันเด้พี่น้องบางเทื่อนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของแม่นางลาวก็น้อยตัวดี ดีอยู่เด้พี่น้อง 76 43 กับ 45 เท่านี้ไหมคะ น้อยตัวดีอยู่นะคะ หรือว่าพี่น้องสิซ่อมเบิ่งก่อนงวดนี้ หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าแม่นางลาวก็ย้ำว่าแนวทางของเราเนี่ย ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อลูกเด้อ แนวทางของแม่เข้ามา 20 กว่างวดแล้ว ว่าซั่นลาวว่าเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็บ่แน่ว่ามันเดินมายาวมาโดน อาจสิหลุดแน่ หรือว่าจั่งใด ก็เป็นไปได้นะคะพี่น้องคะ เป็นไปได้นะคะพี่น้องคะ เอาเป็นว่าพี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วรวยก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ลงไว้ให้พี่น้องเป็นแนวทางค่ะ เทื่อพี่น้องมักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพี่น้อง อีกจักนาทีแล้วบัดนี้ พี่น้อง 5 นาทีแล้ว อีก 30 วินาทีเด้อพี่น้องเด้อ อีก 30 วินาทีนะคะพี่น้องคะ ขณะนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบ 6 โมงแล้วนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ 5 โมง 34 เนาะพี่น้องเนาะ เอาครบเวลาพอดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากแม่นางพร้อมค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ